ประวัติศาสตร์เพชรบุรี มรดกที่ควรอนุรักษ์หรือเรื่องราวที่ควรลืม นี่คือคำถามที่น่าสนใจที่จังหวัดเพชรบุรีกำลังพยายามตอบโดยการจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์เมืองเพชรบุรี โครงการสำคัญที่มุ่งอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คนรุ่นหลังในช่วงที่ผ่านมานายชัยพล ผู้ต้องลมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้ทรงคุณวุฒิภายในจังหวัดเพื่อวางแผนการจัดทำหนังสือนี้อย่างรอบคอบ โดยมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายและแม่นยำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม มาของเพชรบุรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ที่น่าสนใจคือการจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์นี้ไม่ได้เพียงแค่การบันทึกประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นการสืบทอดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเมืองเพชรบุรีให้กับเยาวชนและประชาชนในอนาคตด้วยการศึกษาและเรียนรู้จากหนังสือนี้คาดหวังว่าคนรุ่นหลังจะสามารถรักษาและพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมของเพชรบุรีได้อย่างยั่งยืนแต่คำถามที่น่าสนใจคือประวัติศาสตร์บางส่วนของเพชรบุรีอาจมีเรื่องราวที่ถูกลืมหรือถูกบันทึกไว้ไม่ครบถ้วนซึ่งอาจนำไปสู่การเข้าใจผิดหรือเกิดข้อพิพาทในอนาคต ดะ ดังนั้นการจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์เพชรบุรีนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การบันทึกประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างประชาชนในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของเมืองท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้ควรมีการเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนสิ่งใดบ้างเพื่อให้หนังสือประวัติศาสตร์เพชรบุรีสะท้อนถึงความเป็นจริงและครอบคลุมทุกมุมมอง